นึกภาพดูสิ การสูญพันธุ์ของสัตว์ชนิดหนึ่งอาจเกิดจากความผิดพลาดเล็กๆของมนุษย์ที่นำมาซึ่งหายนะใหญ่หลวง และนี่คือเรื่องราวที่น่าเศร้าของหนูผีเกาะคริสต์มาส สัตว์สายพันธุ์พื้นเมืองเพียงชนิดเดียวของออสเตรเลียที่ตอนนี้ได้ถูกประกาศว่าสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการแล้ว ปิดฉากชีวิตของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆ ที่เคยเดินทางผ่านป่าฝนหนาแน่นของเกาะนี้ในยามค่ำคืน แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าตกใจ เพราะสาเหตุที่นำไปสู่การสูญพันธุ์นี้ไม่ได้เกิดจากการทำลายธรรมชาติอย่างเดียวแต่ยังเต มาไปด้วยการแทรกแซงจากนอกที่มนุษย์นำเข้ามาด้วยความไม่ตั้งใจ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป ในหมวดหมู่ความยั่งยืน https://www.bangkokbusiness.com/category/environment เราได้เห็นการประกาศสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาส ซึ่งเป็นผลมาจากเชื้อโรคที่ติดตามมาสัตว์ต่างถิ่นที่บุกรุกและการทำลายที่อยู่อาศัยอย่างหนักหน่วง หนูผีเกาะคริสต์มาส หรือที่รู้จักในชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Crocidura trichura เป็นหนูผีชนิดเดียวของออสเตรเลียที่ถูกจัดอยู่ในสถานะสูญพันธุ์แล้วอย่างสมบูรณ์โดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ IUCN ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2025 ในบัญชีแดงของพวกเขา ซึ่งเป็นรายชื่อสัตว์ที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ระดับโลกนี้เป็นครั้งที่หนูผีตัวนี้ถูกย้ายเข้าสู่สถานะสูญพันธุ์โดยเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกทั้งหมด 40 ชนิดที่เพิ่งถูกประกาศให้สูญพันธุ์ในบัญชีนี้ หนูผีตัวนี้อาศัยอยู่บนเกาะคริสต์มาส ซึ่งอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลียไปทางตะวันตกประมาณ 1,500 กิโลเมตร และเป็นที่อยู่เพียงแห่งเดียวของพวกมันในโลกจากบันทึกของนักธรรมชาติวิทยาในช่วงทศวรรษ 1890 พบว่าพวกมันกระจายตัวอยู่ทั่วไปในป่าฝนของเกาะ โดยในตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงร้องของพวกมันดังคล้ายกับค้างคาว ทั่วทั้งเกาะทำให้บรรยากาศของเกาะดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้น สิ่งที่จุดประกายหายนะคือในปี 1900 เมื่อหนูดำถูกนำเข้ามาบนเกาะโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกมันซ่อนตัวอยู่ในก้อนหญ้าแห้งบนเรือ และที่แย่ยิ่งกว่านั้น คือหนูเหล่านี้พาปรสิตในเซลล์ชื่อทริปาโนโซม มาด้วยซึ่งปรสิตนี้แพร่กระจายอย่างเร็วไปยังหนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์ของเกาะ และเชื่อกันว่าลุกลามไปถึงหนูผีด้วย เนื่องจากเกาะคริสต์มาสอยู่ห่างไกลและโดดเดี่ยวสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมือง จึงไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคใหม่ๆเหล่านี้ทำให้ภายในเวลาเพียง1 ปีชาวเกาะเห็นหนูจำนวนมากเดินโซเซและตายลงตามพื้นป่า เมื่อนักธรรมชาติวิทยาเดินทางกลับมาในปี 1908 พวกเขาสันนิษฐานว่าหนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์และหนูผีเกาะคริสต์มาสได้สูญพันธุ์ไปแล้ว และหลังจากนั้นสัตว์เฉพาะถิ่นอื่นๆอีกหลายชนิดก็สูญหายหรือลดจำนวนลงอย่างมาก เพราะมีการนำเข้าแมวและสัตว์ต่างถิ่นอื่นๆ เช่นมดหอยทากพืชตะขาบยักษ์ย้ายนกและงูเข้ามาบนเกาะการนำเข้าพืชและสัตว์เหล่านี้ได้ทำลายระบบนิเวศของเกาะทำให้อัตราการสูญพันธุ์ของสัตว์พื้นเมืองสูงขึ้นอย่างไม่สมส่วน และเรื่องเช่นนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนเกาะต่างๆทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่น่าสนใจเพราะหนูผีไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิง หลังจากหายตัวไปนานกว่า 50 ปี มีหนูผีเกาะคริสต์มาส2ตัวถูกจับได้ในช่วงทศวรรษ 1950 ขณะที่รถแทรกเตอร์กำลังถางป่าฝนเพื่อทำเหมืองพวกมันถูกปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ และการค้นพบนี้ก็ไม่ได้รับการรายงานจนหลายปีต่อมา หลังจากนั้นก็เงียบสงบเป็นเวลา 30 ปีจนกระทั่งในเดือนธันวาคม 1984 นักชีววิทยาชื่อฮิวยอกสตันและเจฟทรานเตอร์กำลังถางป่าฝนและพบหนูผีตัวเมียที่ยังมีชีวิตอยู่ในกระเฟินพวกเขาขังหนูผีไว้ในกรงเลี้ยงเป็นเวลา 12-18 เดือนและให้กินตั๊กแตนเป็นอาหารในตอนนั้นพวกเขาไม่ได้มองว่าเป็นโอกาสสุดท้ายในการอนุรักษ์สายพันธุ์ผ่านการเพาะพันธุ์ในกรงขังเมื่อไม่กี่เดือนต่อมาในเดือนมีนาคม 1985 หนูผีตัวผู้ก็ถูกพบโดยบังเอิญจึงถูกขังไว้ในกรงเลี้ยงแยกต่างหากหนูผีตัวเมียดูเชื่องแต่ตัวผู้ก้าวร้าวและดูเหมือนจะป่วย ตั้งแต่ปี 1984 เป็นต้นมาไม่มีการบันทึกการพบเห็นหนูผีเกาะคริสต์มาสอีกเลยนั่นหมายความว่าในรอบกว่า 120 ปีมีรายงานพบเห็นเพียง 4 ตัวเท่านั้นและแทบไม่มีข้อมูลทางชีววิทยาของสัตว์ชนิดนี้ที่ตีพิมพ์นอกจากประโยคเดียวที่นักธรรมชาติวิทยาชื่อชาวแอนดรูเขียนไว้ในปี 1900 ว่ามันอาศัยอยู่ในโพรงหินและรากไม้และดูเหมือนจะกินแมลงเป็นอาหารหลักแม้แต่ภาพถ่ายก็แทบไม่มีแต่ภาพที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือภาพวาดหนูผีตัวสุดท้ายจากฝีมือของแม็กออชาร์ดซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านักธรรมชาติวิทยาและศิลปิน เกือบ 40 ปีนับตั้งแต่หนูผีตัวสุดท้ายที่ถูกมนุษย์จับได้ตายลงภาครัฐได้พยายามทำแผนฟื้นฟู2ฉบับซึ่งระบุมาตรการที่จำเป็นต่อการอนุรักษ์สายพันธุ์นี้มีการค้นหาแบบเจาะจงเป้าหมายแต่ไม่มีหนูผีตัวใดได้รับประโยชน์จากแผนเหล่านี้หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปแล้วคือไม่มีการพบซากหนูผีในกระเพาะของแมวจรจัดในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าหนูผีอาจรอดชีวิตมาจนถึงช่วงทศวรรษ 1980 แต่หลังจากนั้นพวกมันก็ต้องเผชิญกับนักล่าตัวใหม่คืองูปล้องฉนวนที่แพร่กระจายไปทั่วเกาะอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ค้างคาวพิพิสเตรนเกาะคริสต์มาสค้างคาวขนาดเล็กประจำถิ่นของเกาะสูญพันธุ์ในปี 2009 รวมถึงกิ้งก่าประจำถิ่นส่วนใหญ่ ดังนั้นจึงไม่แปลกถ้าหนูผีเองก็จะสูญพันธุ์ไปด้วยเช่นกันและนี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงเพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าการนำสัตว์ต่างถิ่นมาเป็นเรื่องที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้แต่คำถามคือเราควรยอมรับความผิด ดบลาดเหล่านี้หรือหาทางป้องกันล่วงหน้าเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ จากเรื่องราวของหนูผีเกาะคริสต์มาสนี้นักวิทยาศาสตร์ได้สรุปบทเรียนสำคัญไว้3ประการ เพื่อที่จะไม่ให้การสูญพันธุ์ครั้งนี้สูญเปล่าซะหน่อยและช่วยป้องกันไม่ให้สัตว์ชนิดอื่นๆสูญพันธุ์ได้อีกประการแรกคือการเฝ้าระวังโรคต้องเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยความมั่นคงทางชีวภาพของเกาะไม่ใช่สิ่งที่คิดขึ้นภายหลังเมื่ออัตราการตายเริ่มต้นขึ้นลองนึกถึงตัวอย่างเช่นการตรวจสอบสุขภาพสัตว์ก่อนนำเข้าจะช่วยได้มาก ประการที่2คือต้องมีการตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อพบซากสัตว์ที่เหลือเพียงเล็กน้อยรวมถึงต้องเฝ้าระวังให้เหมาะสมกับสายพันธุ์เป้าหมายพร้อมปรับปรุงเครื่องมือวิธีการตรวจ DNA ให้ทันสมัยใช้สุนัขดมกลิ่นเพื่อขยายขอบเขตการเข้าถึงเมื่อจำนวนสิ่งมีชีวิตมีน้อยและหายากสำหรับมือใหม่ DNA ตรวจสอบเป็นเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยยืนยันตัวตนของสัตว์จากตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเช่นผมหรือเซลล์ทำให้การค้นหาง่ายขึ้น และประการที่3คือนักชีววิทยายังคงหวังว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสอาจยังมีชีวิตอยู่บางทีอาจมีครอบครัวหนูผีเล็กๆซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเกาะแห่งนี้และรอคอยที่จะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกรู้ว่าพวกมันยังไม่สูญพันธุ์นี่เป็นความหวังที่ให้แรงบันดาลใจแต่ก็ทำให้เราตระหนักว่าการสูญพันธุ์ยากที่จะพิสูจน์ได้ชัดเจนสำหรับสายพันธุ์ที่ลึกลับเช่นนี้ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งว่าควรใช้เทคโนโลยีใดในการตรวจสอบ ที่มา Earth https://www.earth.com/news/confirmation-that-the-last-Australian-true-closer-treasure-has-disappeared-forever/ The Conversation https://theconversation.com/and-then-there-were-none-Australia's-only-true-declared-extinct-265988 The Guardian https://www.theguardian.com/environment/commentsfree/2025/oct/11/and-then-there-were-none-Australia's-only-true-declared-extinct ในที่สุดแล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้ มนุษย์ควรรับผิดชอบต่อการนำสัตว์ต่างถิ่นเข้ามาในระบบนิเวศใหม่ๆมากแค่ไหน หรือบางคนอาจเห็นว่าการสูญพันธุ์เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการธรรมชาติ แต่เราสามารถหาวิธีป้องกันได้หรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นเลย เราชื่นชอบการแลกเปลี่ยนมุมมองเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกัน